สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอกดปรับ bet และหมุน auto ก่อนนะครับ เอาสัก ยี่สิบห้า หมุนนะครับ เกมนี้นะครับมีชื่อว่า Rising Royals นะครับผม เกมนี้นะครับ ถ้ารูปภาพไหนมาเยอะๆเนี่ย จะล็อกและมีขอบทองนะครับ นั่นไง พูดถึงก็มาเลยครับ ดูสิ ผู้หญิงมาเต็มเลยครับผม มันจะล็อกไปเรื่อยๆเลยนะครับผม สวยครับ ยังมีมาเพิ่มอีกนะครับ อ่า มันเปลี่ยนรูปแล้วนะครับผมเหมือนรูปภาพมาและถ้ายังมีมาเพิ่มเรื่อยๆอีกสามครั้ง ก็จะเปลี่ยนตัวแพงเลยนะครับผม แตกออกมาแล้วครับผมได้มาหนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับ เพิ่งเริ่มเล่นก็มีแตกแล้วนะครับผม โอ้โห อะไรกันครับเนี่ยมาต่อเนื่องเลยนะครับ มีมาเพิ่มด้วยอีกหนึ่งนะครับ ครั้งนี้จะมาเพิ่มหรือเปล่า ไม่มีนะครับผมนี่ไง ถ้าไม่มีเหมือนจะไม่เปลี่ยนตัวแพงนะครับเพื่อนๆล็อกอีกแล้วจ้า ล็อกบ่อยมากๆเลยนะครับเนี่ย ยังมีมาอยู่นะครับผม มาลุ้นกันต่อนะครับ ว่ารอบนี้จะเต็มหรือเปล่านะครับ เปลี่ยนสัญลักษณ์แล้วนะครับผม เปลี่ยนเป็นผู้หญิงนะครับ รอบนี้ อ๋อ ถ้ามาแบบสัญลักษณ์ตัวถูก ก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแพงขึ้นเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ ถ้าผู้หญิงมาครบสามครั้งก็จะเปลี่ยนเป็นตัวแพงขึ้นไปอีก จริงๆด้วยครับผม เป็นตัวแพงแล้วนะครับ อือหือ ตัวแพงไม่มีไหลต่อนะครับผม บิ๊กวินมาแล้วครับผม มาดูกันครับว่ารอบนี้จะได้มาเท่าไหร่นะครับ ได้มาทั้งหมดเป็น mega win สามร้อยสิบบาทนะครับผม สุดยอดจริงครับเกมนี้ แตกนอกแทบไม่ต้องง้อฟรีเกมเลยนะครับผม มาครับ มาดูกันต่อเลยนะครับ ยังเหลือหมุนอีกเยอะเลยนะครับผม ตอนนี้เริ่มว่าวแล้วครับทุกคนนะ อะไรกันครับเนี่ย เมื่อกี้แบบดูทรงดีๆอยู่เลยนะครับ หรือว่ามันจะแตกออกมาแล้ว มันก็จะไปแตกให้เราอีกหรือเปล่า แต่หมุนยังเหลืออีกเยอะนะครับ อย่าเพิ่งถอดใจไป มาแล้วครับ ล็อกแล้วครับ เมื่อกี้วืดยาวมากเลยนะครับผมกว่าจะล็อก มีมาเพิ่มด้วยครับผม มาเพิ่มอีกแล้วครับ เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วนะครับ โอ้โห น่าเสียดายครับ ไม่มีผู้หญิงมาเพิ่มเลยนะครับ แต่ก็ยังดีนะครับผมที่ยังมีแตกออกมาอยู่ ไปรอดูกันต่อเลยนะครับอะไรกันครับเนี่ย เริ่มเงียบอีกแล้วนะครับ หมุนเริ่มน้อยลงเรื่อยๆแล้วนะครับตอนนี้ คิวมาเรียงสวยมากครับยังดีครับตอนนี้ยังมีแตกออกมาอยู่นะครับเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกไม่กี่หมุนตรงนี้กันแล้วนะครับผม ตอนนี้เราว่าเราก็ได้กำไรแล้วนะครับเราเอาทุนมา สองพันหนึ่งร้อย และตอนนี้เราได้มา สองพันห้าร้อย แล้วนะครับจะเล็กจะน้อยก็ต้องเป็นกำไรอยู่ดีนะครับผม มาแล้วครับล็อกสัญลักษณ์รอบนี้จะเปลี่ยนเป็นถึงตัวแพงหรือเปล่านะครับ สวยครับมีมาเพิ่มครับ มีมาเพิ่มอีกแล้วครับผมและครั้งนี้เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้วนะครับผม สวยครับมีผู้หญิงมาเพิ่มอีก ไม่มีมาเพิ่มแล้วนะครับผม เราได้มาหนึ่งร้อยสามสิบหกบาทดีครับยังได้กำไรเพิ่มนะครับ อีกสองหมุนสุดท้ายมีล็อกตัวผู้หญิงด้วย ยังมีมาเพิ่มอยู่นะครับ โอ้โหไม่มีมาต่อแล้วนะครับหมุนสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าหมดแล้วนะครับผมสรุปได้กำไรประมาณห้าร้อยกว่าบาทนะครับกับหมุนยี่สิบห้าหมุนนะครับ